สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ BOTCHANA .com อีกเช่นเคยอ่า <laughs> มาผู้ชมเรามาเจออีกแล้วนะครับผมมาเจอกันทุกทีต้องทำกำไรกันทุกทีทุกครั้งไปเลยกับเว็บ BOTCHANA นะโอเคขอแนะนำหนึ่งสำหรับผู้ชมท่านใดที่สนใจจะลองทดสอบมาลองเล่น BOTCHANA ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยที่แอด BOTCHANA มีด้านหน้าด้วยแอด BOTCHANA add เข้ามาสอบถามกันได้เลยไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะจ๊ะ นะโอเคมาผู้ชมวันนี้ผมมาพร้อมทุน หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน สามร้อยห้าสิบ ตรงนี้เลยนะครับผม อ่าโอเคมา <laughs> โอเค หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เอ่อสามร้อยห้าสิบ ของเราตรงนี้นะครับผมก็จากการสะสมการเล่นมานั่นเองนะผู้ชมนะเออยังไม่ได้เติมนะจะบอกให้เออหมดตรงนี้ก่อนละกันนะครับผมแต่ยังไงก็ตามนะยังไม่หมดง่ายๆนะครับผมเราจะทำกำไรกันไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะถอนเลยแหละนะโอเคมาวันนี้นะครับผมก็ดูจากกราฟแล้วเนี่ยผมจะเล่นเสือมังกรนะผู้ชมโอเคมาเข้าเสือมังกรแล้วก็เจอกราฟอย่างนี้ให้สวนบอทไปนะผู้ชมแล้วก็ รูปแบบการเดินเงินผมจะเดินเงินที่ลาบูแชร์นะเน้นจบเร็วจบไวกำไรงามต้องไว้ใจลาบูแชร์เท่านั้นส่วนกำหนดกำไรเป้าหมายวันนี้ผมจะเอาสัก เท่าไหร่ดี สามห้าสิบห้า หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสามสิบแปด เอ่อห้าสามสิบห้าสี่ สี่สามสิบสองเอาสี่แล้วกันนะผู้ชมนะสี่สี่หมื่นผมจะเอาสักสี่หมื่นแล้วกันแล้วก็ขาดทุนไม่เกินผมจะเอาไปเต็มๆไปเลยแสนสามไปเลยนะผู้ชมอ่าแล้วก็ชิปเริ่มต้นผมจะเริ่มต้นไปที่ สามพัน ละกันผมจะกำหนดเองนะโอเคพอตั้งค่าเสร็จแล้วก็สร้างบอร์ดเลยผู้ชม พอสร้างบอร์ดเสร็จแล้วก็เริ่มบอร์ดเลยครับเพื่อการเสียเวลาการทำอะไรให้กับเรานะโอเคในตาที่ แปดสิบเจ็ดโต๊ะที่สามสิบเอ็ดเขาก็กำลังเล่นกันอยู่เดี๋ยวรอรอเขาจบตานี้ก่อนสักครู่นะผู้ชมนะมาในตาที่แปดสิบแปดโต๊ะที่สามสิบเอ็ดนะผู้ชมรอบนี้บอร์ดบอกว่า Tiger มาแน่นอนนะครับและเราก็ลงไปที่ Dragon นะเออเป็นการสวนบอร์ดนั่นเองนะผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาเราดูกันว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรและผลออกมาเป็น Dragon ชนะไปนะผู้ชมด้วยแปดต่อหนึ่งนะผู้ชมเออมาแล้วผู้ชมรอบนี้เรามาแล้วนะครับผมรอบแรกรอบนี้เรามาแล้วที่กำไร เก้าพัน เออชิปที่ลง เก้าพัน กำไร เก้าพัน ตรงนี้เลยนะเออถ้ามาอย่างนี้อีกสักห้ารอบนี่เราจบไวเลยนะครับผู้ชมเออ <laughs> อ่ะโอเคแน่นอนผู้ชมยังเหลืออีกตั้งหลายไม้หลายรอบนะครับผมกว่าถึงกำไรเป้าหมายของเราเดี๋ยวผมจะ fast forward ไปแล้วเราค่อยมาเจอทีตอนถึงกำไรเป้าหมายนะโอเคเดี๋ยว fast ไปเลยนะสาม สอง หนึ่งไป โอเคเอาละผู้ชมดูเหมือนว่าเราจะมาถึงกำไรเป้าหมายแล้วนะครับผมบอร์ดหยุดทำงานที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผม refresh หน้าสักรอบเพื่อความชัวร์ ปั๊บนี่ผู้ชมเออมาแล้วนะครับผมอ่าผู้ชมดูที่กระเป๋าตังค์ผมนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหม มื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ ตรงนี้นะครับผม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ ตรงนี้เลยที่กระเป๋าตังค์ผมนะโอ้โห มาอย่างเร็วเออเอาเด้เอาเด้นะมามันต้องอย่างนี้นะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูที่วัดการเล่นสักหน่อยนึงข้อมูลการเล่น นี่ผู้ชมเล่นไปทั้งหมดนะครับสี่รอบสี่ไม้นะชิปที่ลง หนึ่งหมื่นสองพัน กำไรรอบสุด หนึ่งหมื่นสองพัน ตรงนี้เลยนะผู้ชมโอ้โห สี่รอบมัน มันเท่ากับว่าตกรอบละหมื่นเลยนะผู้ชม นั่นหมายความว่าในเกมเกมนี้นะครับผมบอททายถูกถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะไม่ใช่ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ นะผู้ชมมันคือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เต็มเต็มไปเลยนะผู้ชมนะ ทายได้แม่นยำอะไรขนาดนี้ อ่ะโอเคโอเคมามาดูที่กราฟรายได้กันสักหน่อยดีกว่านะผู้ชมนะเริ่มจากตรงนี้นะครับศูนย์มารอบแรกแล้วก็กำไรนะครับผม เก้าพัน มาอีกกำไร หนึ่งหมื่นสองพัน อ่ามาอีกกำไร เก้าพัน หนึ่งหมื่นสองพัน จบที่ตรงนี้เลยผู้ชมนะกำไรรอบล่าสุด หนึ่งหมื่นสองพัน กำไรสะสม สี่หมื่นสองพัน ผู้ชมกำไรรอบล่าสุด สี่หมื่นสองพัน นะครับผมกำไรสะสมของเราเราได้ lucky coin มาที่ สองพัน เองเออ BOTCHANA แจกเราอีกแล้วนะ <laughs> แจกอีกแล้วนะครับผมแจกบ่อยๆอย่างนี้ผมชอบมากนะฮะผมขออีกขออีกนะ <laughs> โอ้โห ทายทายผลถูกถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมลงถูกนะได้เข้าถูกจุดนะเองนะผู้ชมนะเออ อ่าโอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับผู้ชมมันง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับกับการทิ้งบอทไว้ให้เขาทำอะไรกับเราโดยที่เราไม่ต้องมานั่งเหนื่อยนั่งแช่เล่นเองนะครับเออใครที่สนใจสูตรนี้ก็เอาไปลองเล่นกันได้เลยไปลองเล่นไปทดสอบกันได้เลยผมไม่ห่วงวิชาอยู่แล้วนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูกราฟ ให้ดีๆว่า มันเป็นในแนวทางไหนนะครับผมอันนี้คือกราฟที่ดีที่สุดในช่วงระยะเวลาที่ผมเล่นนะมันก็จะแบบนี้แหละครับผมอ่าลงให้ถูกช่วงถูกระยะเวลาถูกกราฟเนี่ย มันก็เท่ากับเป็นการทายถูกถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเราไม่มีทางแพ้แน่นอนเออ <laughs> อ่ะโอเคโอเคโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะผู้ชมนะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมไว้คลิปหน้าผมมีอะไรมาอัปเดตก็ฝากติดตามที่ช่องนี้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากเข้ามาทดสอบมาลองเล่นนะครับผมก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยที่แอด BOTCHANA มีแอดด้านหน้าด้วยแอด BOTCHANA แอดเข้ามาสอบถามกันได้เลยไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะจ้านะสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ